สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง OPPO นะครับนั่นก็คือ OPPO A สามสิบเอ็ด นะครับโดยรุ่นนี้จะเป็นสมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้มนะครับเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลัง สาม เลนส์นะครับ ระบบ เอ ไอ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์และยังมาพร้อมกับแรม สี่ กิกะไบต์นะครับ แล้วก็พื้นที่จัดเก็บหน่วยความจำภายในสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วในวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวเครื่องให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะมาในสีขาวและเขียวนะครับ ตามคอนเซปต์สีของ OPPO A สามสิบเอ็ด นี้นะครับ รุ่นนี้จะมีด้วยกันถึง สอง สีนะครับ ได้แก่สีขาว Fantasy White นะครับ ก็จะเป็นสีตามหน้ากล่องอันนี้เลย ออกสีเป็นขาวๆไล่สีเขียวนะครับผม แล้วก็สีดำ Mystery Black นะครับ โดยสีที่เราได้มาก็จะเป็นสีดำ Mystery Black นะครับผม ตัวกล่องนอกจากด้านหน้าแล้วด้านหลังนะครับ ก็ยังบอกสเปคคร่าวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง เอ ไอ Triple Camera นะครับ ที่เป็นกล้องหลังสามเลนส์หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ เป็นหน้าจอแบบ Water Drop Screen หรือว่าแบบหยดน้ำนั่นเอง แล้วก็มีแบตเตอรี่ความจุสูงถึง สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค เราแกะซีลออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกัน เมื่อเปิดออกมานะครับ ใต้ฝากล่องก็ไม่มีอะไร อันแรกที่เราจะเจอนะครับ ภายในชุดจัดจำหน่ายของ OPPO A สามสิบเอ็ด ก็จะมีเข็มจิ้มถาดซิมการ์ดนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็น Safety Guide นะครับ ใบรับประกัน Quick Start Guide ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Quick Start Guide แล้วก็เคสใสนะครับที่ให้มาใช้งานกับรุ่นนี้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ OPPO A สามสิบเอ็ด นะครับ โดยมีการซีลพลาสติกมาไว้นะครับ สีนี้เป็นสี Mystery Black นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันภายหลังนะครับ เมื่อเปิดออกมาอีกชั้นหนึ่งก็จะพบกับอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จนะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี สำหรับอะแดปเตอร์นี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ สิบ วัตต์นะครับ พร้อมกับสาย Micro ยู เอส บี นะครับ รุ่นนี้จะใช้สายชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี ไม่มีหูฟังมาให้ด้วยนะครับ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับอะแดปเตอร์ สายชาร์จ ตัวเครื่อง เคส พวก Quick Start Guide ต่างๆ แล้วก็เข็มจิ้มถาดซิมการ์ดนะครับ เอาล่ะ เรามาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนซีรีส์ A รุ่นใหม่จาก OPPO นะครับ OPPO A สามสิบเอ็ด นี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด HD Plus หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ ก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่กำลังดีนะครับ ไม่น้อยเกินไป แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ถือว่าโอเคแล้วกับความละเอียดเท่านี้นะครับผม และยังเป็นหน้าจอแบบ Water Drop Screen นะครับ เป็นรูปหยดน้ำฝังกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลไว้ โดยกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีเซลฟี่ เอ ไอ Beauty มาให้ด้วยนะครับผม ก็จะมาช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวนะครับ โทนสีต่างๆ เพื่อให้ดูผิวใสขึ้น แล้วก็เหมือนกับแต่งหน้าได้สมจริงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยทาง Whatphone จะไปรีวิวอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้นะครับตัวเครื่องด้านข้างซ้ายนะครับก็จะมีถาดใส่ซิมการ์ด ซึ่งถาดใส่ซิมการ์ดของ OPPO A สามสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นแบบ สาม สล็อตนะครับ มี Dual Nano SIM สอง สล็อตนะครับ แล้วก็ใส่ Micro เอส ดี card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มระดับเสียงสนทนานะครับ ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีแค่ปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ โดยใช้ร่วมกับปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงกลางก็จะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ ลำโพง speaker ช่องต่อชุดหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ รูไมโครโฟนสนทนา แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะโล่งๆ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะพบกับกล้องหลัง เอ ไอ สาม ตัวนะครับ เลนส์หลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ถ่ายต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็ซูมดิจิตอลได้ หก เท่า นอกจากนี้อีก สอง เลนส์นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเลนส์ Depth Camera ก็คือเป็นเลนส์ชัดตื้นนะครับสำหรับการถ่ายภาพบุคคล Portrait Bokeh นะครับ หน้าชัดหลังละลาย แล้วก็เลนส์ macro นะครับ ถ่ายภาพระยะใกล้ได้ถึง สี่ เซนติเมตร พร้อมกับไฟแฟลชแล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องนะครับ การออกแบบนะครับก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากแสงจันทร์ที่กระทบกับพื้นผิวเซรามิกสีดำนะครับ ให้ความรู้สึกลึกลับแล้วก็น่าค้นหาส่วนอีกสีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกก็จะเป็นตามหน้ากล่องเลยก็คือ Fantasy White เป็นสีขาวไล่โทนสีเขียว ซึ่งสี Fantasy White เนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระเบื้องเคลือบเป็นเครื่องปั้นดินเผาของจีนนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็หายากจากราชวงศ์ซ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ชิปประมวลผลของ OPPO A สามสิบเอ็ด เนี่ยก็จะใช้ MediaTek Helio พี สามสิบห้า ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์พร้อมกับ จี พี ยู Power วี อาร์ ที อี แปดสามสองศูนย์ และมี แรมที่มาช่วยประมวลผลนะครับ สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำภายในให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเพิ่มหน่วยความจำภายนอกเป็น Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ด้วยกันนะครับ ระบบปฏิบัติการมาพร้อมกับ Color โอ เอส หก นะครับ บนพื้นฐาน Android เก้า ซึ่งอาจจะไม่ใช่ Android สิบ ที่เป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ก็ยังเป็น Android เก้า ที่ถือว่ายังใหม่อยู่ แบตเตอรี่ให้มาสูงถึง สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แน่นอนว่าสามารถใช้งานได้เต็มๆวันเลย ด้วยราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียกได้ว่าได้สเปคที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็โดยรวมนะครับสำหรับด้านดีไซน์ส่วนตัวมองว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามมากๆนะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ดีไซน์แบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ด้านหลังขอบโค้ง ทรี ดี นะครับ ไม่ใช่ สองจุดห้า ดี ก็จะช่วยในเรื่องของการจับมือเดียวมากขึ้น ใครที่แบบมือเล็กที่จับหน้าจอขนาดใหญ่อย่างเงี้ย ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะรับเข้ากับอุ้งมือ ก็ถือว่าหยิบจับได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับผม ปุ่มต่างๆก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กดง่ายใช้งานง่ายอยู่นะครับ หน้าจอที่มาแบบ Water Drop Screen นะครับ ก็จะมีพื้นที่ของหน้าจอสูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับขนาดตัวเครื่องก็ขอบหน้าจออะไรต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเครับได้นะครับ ไม่หนาจนน่าเกลียดมากเกินไป นอกจากนี้อัตราส่วนของหน้าจอเนี่ยเป็น ยี่สิบต่อเก้า ก็สามารถใช้งานในแนวนอนเล่นเกมต่างๆนะครับ ก็ยังมีพื้นที่อยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นอย่างเกม Call of Duty นะครับ ที่จะมีจอยสติ๊กอยู่ด้านข้างเนี่ย ก็ถือว่าไม่รบกวนพื้นที่ตรงกลางนะครับ ก็น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวการใช้งานต่างๆ ถ่ายรูปกล้องหลังแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ กล้องหน้าเซลฟี่แล้วจะเป็นอย่างไร เล่นเกมลื่นไหลแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวทาง Whatphone ต้องขอไปลองใช้งานกันก่อน สำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่อง พรีวิว OPPO A สามสิบเอ็ด คลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเรา คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ